เฮ้ยพี่นี่มันไม่น้อยนะคือมันเยอะมาก
ขอย้ำว่าใหญ่ทุกชิ้นจริง ๆ นะคะ แบบใหญ่มากทุกคน เยอะมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ แพรวจะพาเพื่อนๆนะคะ มากินข้าวกันที่บ้านมหาสมุทรค่ะ ซึ่งอยู่ที่ปากน้ำประแสนะคะ จังหวัดระยองค่ะ ที่นี่เนี่ยเรามานอนกันแล้วหนึ่งคืน และมื้อเช้านะคะ เขาเสิร์ฟอาหารเป็นปิ่นโตค่ะ อยากจะบอกว่าอยากให้เพื่อนๆเนี่ยเข้ามาดูกันนะคะ ว่าที่นี่เนี่ยมีที่ให้ถ่ายรูปสวยๆเยอะมากเลยค่ะ นี่ อันนี้ก็คือหน้าบ้านนะคะ ถ้ามองไปตรงนั้นก็คือจะเห็นเป็นน้ำเลย ที่เดินเข้ามาเนี่ยลมมันก็จะดี คือ happy มีความสุขมากค่ะ จุดเช็คอินตรงนี้ก็สวย ตรงนั้นก็สวยนะคะ หรือจะถ่ายรูปตรงนี้ก็ได้ค่ะ แต่ว่าจุดนี้ไม่ใช่จุดโปรดของแพลวนะ เพราะว่าจุดโปรดอะอยู่ข้างในค่ะ ตามมาเลย นี่นะคะก็คือตู้ใส่รองเท้าเนาะ เผื่อว่าฝนตกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมีอยู่ในกุญแจห้องอยู่แล้วค่ะ ตรงนี้นะคะเป็น coffee shop ค่ะ จุดที่ถ่ายรูปสวยที่สุดนะคะ ก็คือเก้าอี้ตัวแรกค่ะ ตรงนี้เป็นล็อบบี้เช็คอินค่ะทุกคน นี่ คนก็จะมาเที่ยวน้อยกว่าวันเสาร์อาทิตย์ หรือว่าเป็นช่วงหน้าร้อนนะคะ คนจะมาที่เนี่ยกันเยอะ เพราะว่าคนเนี่ยจะชอบมาเล่นแพเปียกแล้วก็ดำน้ำค่ะ แต่ว่าถ้าเป็นหน้าฝนที่แพรมาเนี่ยนะคะ ก็คือจะไม่มีดำน้ำแต่ยังมีแพเปียกอยู่ค่ะ ตรงนี้ค่ะ ถ้าเกิดว่าเป็นตอนช่วงเช้าๆนะคะ ก็จะมีเป็นชากาแฟนะคะปาตั้งโกโอวัลตินนะคะ ขนมปังหรือว่าแยมค่ะ แต่อาหารเช้าของเขานะคะ เสิร์ฟทั้งหมด สอง รอบด้วยกัน นี่ก็คือรอบแรกเป็นรอบเล็กนะคะ แล้วก็รอบใหญ่อยู่ตรงนี้เลยค่ะ นี่ค่ะ เป็นมุมโปรดของแพรวนะคะ นี่มุมโปรดของแพรวนะคะ ก็คือเป็นเรือนะคะ ที่ดูเป็นเหมือนเรือเก่าๆ อยู่ริมน้ำค่ะ มีเก้าอี้แบบดูเก๋ๆเนาะนี่สวยมากๆเลยค่ะ เรากินข้าวเย็นกันที่นี่เนาะซื้อของมากิน มีจานมีช้อนให้เสร็จสรรพเลยค่ะ แล้ววันนี้นะคะ เราก็จะมาทานข้าวเช้ากันที่นี่ค่ะ นั่นก็คืออาหารเช้าแบบปิ่นโตนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาลองดูกันดีกว่านะคะ ว่าเขามีอะไรให้เราบ้าง โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะ อาหารเช้าก็อยู่กับเราแล้วค่ะ อันนี้สำหรับสองคนนะคะเพื่อนๆ เริ่มแรกก็จะมีเป็นข้าวค่ะ แล้วก็มีปิ่นโต มาดูกันดีกว่าว่าปิ่นโตมีอะไรบ้าง อันที่หนึ่งนะคะ โอ้โหแกงบวชค่ะเพื่อนๆ อันที่สอง <gasps> my god ปลาหมึกไข่ค่ะ อุ๊ยอลังการมาก อันที่สามปลาทอดค่ะ และอันที่สี่โอ้โหมีทั้งสี่อย่าง เหมือนมีหมูสามชั้นอะหมูชะมวงเหรอ สุดยอด ถึงเวลาที่เราจะได้มาชิมแล้วค่ะ อาหารนี่คืออลังการมากๆเลยนะคะเพื่อนๆโหยขอกินปลาหมึกก่อนเป็นอย่างแรกเลยแล้วกันนะคะ หมึกนี้นะมีความไข่ด้วยนะ ไข่แบบจริงจังมาก เนี่ยทุกคนดูดิโอ้ยน้ำลายสอมาก
ไข่แน่นมาก
ขอค่อยๆเคี้ยวนะ เพราะว่าบรรยากาศกินกับเรือ อืมรสชาติดีมาก ไข่แน่น หมึกสด หอมกระเทียม หวานหวานนิดๆอืมรสชาติดีค่ะ แน่ดู อืมอืม อืมหมูนิ่มเข้าเนื้อละลายในปาก มีความหวานหวานเค็มๆ เปรี้ยวเปรี้ยวนิดๆ แบบนิดเดียว แต่ว่าทำให้มันอร่อยอะค่ะ นี่ผัดบวบกุ้งค่ะทุกคน โห อยากเบิ้ลเลยอะ อืมบวบนี่คือแบบสดๆ อร่อยอร่อยเลยค่ะ เรามีแต่เนื้อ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 ใช่ป่ะ พอมีผักที่เป็นบวบอะมันทำให้แบบตัดรสแบบมันเข้ากันกลมกล่อมมาก ต่อมามาทานปลากันดีกว่าค่ะ ปลาทอดอร่อยค่ะ เนื้อเยอะยังแบบนิ่มๆอยู่เลยอะข้างนอกนะคะคือทอดออกมาแบบไม่แห้ง ข้างในยังแบบมีความแบบว่าชุ่มชุ่มชุ่มชื่นนิดนะคะ นิ่มๆอร่อยค่ะ อืมดีทุกเมนูเลยอะโหคือดีอะเกินคาดค่ะ สรุปว่าเกินคาด เราจ่ายค่าห้อง หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาทเนาะ ก็คือจะมีอาหารเช้าแบบนี้เลย คือแบบเลิศมากๆโหยเพื่อนๆคะ feeling แบบนี้นี่หาที่จะบรรยายไม่ได้เลยอะฟินมากจริงๆ ทุกคนต้องมาลองโดนนะคะ ปากน้ำประแสค่ะ โอเคค่ะเพื่อนๆ ตอนแรกนะคะ เรากะว่าจะแบบว่าขับรถมาดูวิวชายหาดเล่นๆ ใช่ไหม เสร็จปุ๊บเนี่ย เราก็มาปะที่สุดหาดนี้นะคะ ก็จะเป็นร้านดังเลยนะ ถ้าพูดชื่อทุกคนก็ต้องคุ้นเนาะ แหลมเจริญซีฟู้ดนะคะเพื่อนๆ ซึ่งอยู่หลายห้างเหมือนกันเนาะ เราก็ไม่รู้นะว่าต้นกำเนิดอยู่ที่ระยอง คิดว่าหลายคนคงรู้ แต่เราอ่ะไม่ค่อยได้มาเที่ยวระยองเท่าไหร่ก็เลยไม่รู้ ตอนนี้ สิบโมงตรงเป๊ะนะ ร้านเปิดพอดีเลยนะ ก็สั่งมาสองเมนูก็คือหมึกแดดเดียวนะ มาดูกันว่าหน้าตาหรือว่าขนาดเนี่ยจะเป็นยังไงค่ะ ส่วนหมึกแดดเดียวก็อยู่ที่ประมาณ สองร้อยยี่สิบ บาทค่ะเพื่อนๆ รอชมกันเลยดีกว่า โหใหญ่มากเวอร์ นี่คือมือ นี่คือเล็บเห็นป้าเล็บปลาหมึกคือใหญ่จริง น่ากินมากแล้วทุกชิ้นคือใหญ่มากเลยอะใหญ่ทุกชิ้นนะคะ ขอย้ำว่าใหญ่ทุกชิ้นจริงๆนะคะ ขอใช้มือละกันมันไม่ฟินเนาะ เมื่อกี้เห็นแล้วนะ เช็ดมือแล้วเรียบร้อย อือหือ เหมือนเค็มแบบให้มันดันรสปลาหมึกออกมาค่ะ เนื้อแน่นเนื้ออวบเนื้ออูมค่ะเพื่อนๆ กินกับข้าวสวยนี่ไม่อยากจะจินตนาการเลยอะ ลองหน่อยลอง อื้อหือ เนื้อแน่นเค็มความเค็มอ่ะดันความเป็นปลาหมึกให้มันแบบเจ้มจนมากขึ้นด้วยค่ะ มันแบบนัวอีกแล้วอ่ะ คือดีค่ะเพื่อนๆอร่อยมากโหแบบใหญ่มากทุกคน ทาด้วยพริกเผา เหยาะด้วยมะนาว โอ้อย่าเยอะอย่าเยอะ โรยด้วยหอมทอดแล้วก็เด็ดผัก
เขาต้องซูดอย่างนั้นเออเวลากินหอยอ่ะ
อื
<laughs> ทุลักทุเลมาก
ม
เป็นไงฮะ อื้อหือ
ให้ความใหญ่ให้ความสด ให้ความสะอาด ให้เครื่องเคียงที่แบบผักที่แบบอื้อหือ อ่อนกำลังดี แต่ว่ามันอาจจะแบบไม่ได้ตัวหอยไม่ได้มีรสชาติอะไรมากเท่าไหร่ยังไงใครที่มาที่นี่นะคิดว่าไม่น่าจะผิดหวังนะ เพราะว่าเรามาแล้วเราก็รู้สึกว่าบรรยากาศก็ดีนะคะ แล้วก็ติดทะเลด้วยข้ามถนนไปก็เป็นทะเลแล้วเนาะตรงนี้ก็มีเรือประมงให้ถ่ายรูปเล่นอะไรเงี้ย คิดว่าถ้ามากินก็คือไม่ผิดหวังแน่ๆค่ะ ก็เขาเขาเก่าจริงอะถ้าถ้าพูดอย่างเงี้ยก็น่าจะถูกค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่ ดี ดี Homestay ค่ะ ซึ่งเป็นโฮมสเตย์นะคะ อยู่ที่ปากน้ำประแสค่ะ ที่จังหวัดระยองค่ะ ตรงนี้นะคะยังคงมีกลิ่นอายของแบบว่ายังไงอะชาวบ้านเนาะยังไม่มีความแบบความเก๋อะไรเงี้ยเข้ามาทำให้เสน่ห์มันแบบน้อยลงค่ะ เรียกได้ว่าแต่ก่อนเป็นยังไงตอนนี้ก็เป็นอย่างนั้นเลยค่ะ เป็นโฮมสเตย์แบบว่าของคนที่นี่จริง ๆ ค่ะ ตอนนี้นะคะพี่หนูนานะคะ ก็กำลังจัดอาหารให้พวกเราค่ะ สวัสดีค่ะ อันนี้นะคะก็คือเจ้าของโฮมสเตย์ใช่ไหมคะ
ผู้ผู้ดูแลค่ะผู้ช่วยดูแล
ผู้ดูแลโหดูแลดีมาก ตั้งแต่ที่เรามานะคะ ทั้งบอกทางทั้งมารับแทบจะไม่ได้เดินเลยค่ะ แล้วก็นี่เลยค่ะ อาหารค่ะหืม
ยังไม่หมดนะคะเดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
น้ำลายไหลเลย คือเมื่อกี้เราไปเล่นแพเปียกมา ซึ่งเป็นอะไรที่แบบโคตรสนุกอ่ะ อืมโหอร่อยมาก ร้อนๆอืมแต่ว่ามันเหมือนมีความปลามากกว่าที่เรากินที่กรุงเทพอะไรเงี้ย โอ้ กุ้งอบเกลือ everybody ราคาต่อคนนี่คือเท่าไหร่นะคะ
ก็ต่อคนพันสามร้อยบาทค่ะ
ก็คือมาสองคนก็พันสามมาหกคนก็พันสามอ๋อ
แต่ถ้ามาสองคนก็จะอยู่ที่พันสอง
มาเกิน สิบสอง คนพันสองต่อหนึ่งคนนะคะ ซึ่งอาหารแน่นกิจกรรมก็เพียบนะคะปูสี่ตัว
ไซส์เท่าไหร่ครับน้องแพรเอามือมาเทียบดิ
คือพี่เขาแบบมาบอกว่า เอออาหารอาจจะน้อยไปนะ เพราะว่าแบบจริงๆเนี่ยจัดเต็มมากเลยนะ เพราะว่าแบบเป็นส่วนใหญ่สำรับเนี่ยจะสำหรับ หก คน สอง คนหรือ สี่ คนเนี่ยก็จะลดลงมาตามจำนวนคนค่ะ ซึ่งแบบเราก็บอกว่า เฮ้ยพี่นี่มันไม่น้อยนะคือมันเยอะมากเลยนะโฮมสเตย์คือดีอ่ะดีมากคือคนละพันสามไปพักที่พักเก๋ๆอย่างเงี้ย ไม่ได้ของกินแบบหรูขนาดนี้นะแล้วคือแบบแพเปียกสนุกจริงสนุกมากสนุกแบบที่สุดของเจ้เลยค่ะนี่ค่ะทอดมันรสชาติดีนะ รู้สึกถึงความเป็นปลาค่อนข้างเยอะเลยค่ะ นี่ก็หมึก โอ้โหนี่ก็หมึกอีก นี่ก็หมึกอีก นี่ก็หมึกอีกทุกคน กุ้งอบเกลือ
อบเกลือ
คุ้มมากอ่ะ ดูจากอาหารคือเกินราคาสุดอ่ะนี่กินเลยนะคะ อืม อืมกุ้งหวานมาก ตัวใหญ่มาก สดเด้ง อร่อย โห ปูดีมาก อืม อืม สดมากเธอ อืม ปูแบบแน่นๆหวานๆเลยอะเพื่อนๆ เนื้อแน่นแล้วก็หวานแล้วก็สดค่ะ ตัวก็ใหญ่ด้วย คืออาจจะแบบไม่ได้ใหญ่มากนะ ก็คือไซส์กำลังดีอะค่ะ กินแบบมีเนื้อเต็มๆอะไรอย่างเงี้ย โอ้ยทุกคน แล้วคือกุ้งแบบใหญ่มาก คือแพลวสั่งเขาไม่เผ็ดนะคะ เพราะว่าทริปนี้แพลวเผลอกินเผ็ดไปเยอะมากแล้ว เดี๋ยวแบบปวดท้อง อ่า มีรสชาติแบบไม่มีรสไหนที่โดดแบบว่าแบบจี๊ดขึ้นมาแต่ว่ามันแบบมันกลมกล่อมมันนัวๆกำลังดีค่ะ อร่อยทุกอันเลยค่ะ จริงๆ อันนี้ปลาหมึกดูดูความหมึก สดกรอบอร่อยหวาน เยี่ยมเลย อิจฉาเปล่า นี่คือแบบความสุข เราเราชอบแบบนี้มากกว่าเนาะใครนะคะ ที่ไม่ว่าจะแบบมีเงินในกระเป๋าเท่าไหร่นะคะ ก็สามารถที่จะหาความสุขใส่ตัวได้เหมือนกันเนาะแบบไม่ต่างกันจริงๆ ใหญ่มาก คือแบบทุกคนคือแบบมันเกินคุ้มกว่าเงินที่จ่ายไปแบบมากโขเลยอะ โหดูดิดูดิดูควันดิ โอ้ คือ ยังไม่จิ้มเลยก็มีรสที่เขาหมักมาแบบกระเทียมหอม มีความแบบเค็มๆนิดๆแบบว่าเป็นปรุงรสมาอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็แบบเนื้อปลาที่มันแบบว่ากรอบๆสดๆเนาะ โอเคค่ะเพื่อนๆตอนนี้นะคะ หนังท้องตึงแล้วก็หนังตาหย่อนมากๆเลยค่ะเยอะมากกินไม่หมด เยอะมาก อร่อยมากทุกเมนู happy เหมือนขึ้นสวรรค์เลยค่ะ